ครับวันนี้ก็เอารถ หกล้อดัม FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ามาส่งลูกค้าอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ วันนี้น่าจะถึง ทางเข้าร้านแล้ว ก็บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้ เห็นท้องทุ่งเขียวชอุ่มเลย มาส่งรถครับ กำลังไปบ้านลูกค้า นี่อ๋อ โอ้ท้องทุ่งสวยมากนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกนะฮะเขียวชอุ่ม มาอยู่ไหมแคทเขาขาย นี่ก็มาถึงแล้วนะครับชื่อร้านซับอนันต์ ค้าวัสดุ ครับครับ เดี๋ยวคนขับเขาจะไปลองดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแคทไปขึ้นไปเดี๋ยวขอไปด้วยไปด้วย แคทมา มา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  ไปด้วยพี่ เดี๋ยวได้สัมภาษณ์ไปด้วยเป็นยังไงใช้รถแล้วนะมามา นี่ครับเรา
ลองไปนะเลยตกลงไป
นี่เราจะไปลองรถกันนะครับรถใหม่เอามาส่งลูกค้านะครับ คันนี้ อุดหนุนเป็นคันที่สองแล้วนะครับเป็น FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า คันนู้น รุ่นเดียวกันกับคันนี้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ใช้ดีนะครับ แรงดีครับ
ครับ
เวลาขึ้นเขา เวลาบรรทุก
อ่าแรงดีเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็นิ่มนวลเนาะ
ครับ
อ่าผมว่าอย่างอีกยี่ห้อหนึ่งผมว่ามันมันแข็งมันแบบกระด้างมากเลยนั่งแบบโอ้โหกระเทือนมากแต่ว่า FRR ของเรานี่แบบค่อนข้างจะนุ่มนวลนั่งสบายด้วยแล้วก็การบรรทุกก็ถ้ารุ่นนี้นะครับก็เก้าตันสิบตันนะพี่
ครับ
ครับ
ก็แรงดีกำลังส่งดีครับ เวลาขึ้นเขา
ครับ
บรรทุกของหนักๆอย่างสบายเลยครับ
ครับ
สิบเอ็ดสิบสองตันขึ้นเขาปากได้สบาย
สิบเอ็ดสิบสองตันเลยนะอ๋อนี่เคยเราเราเคยขึ้นไปส่ง
ไปบ่อยครับไทยสามัคคีเขาแผงม้านี่ไปมาหมดครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วแต่งาน แล้วแต่ลูกค้าสั่ง ขึ้นเขาลงห้วยไปไหนหมด
อ๋อ
ไปได้หมด
อ๋อครับครับไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหากำลังรถดีครับ
ครับ
สิบเอ็ดสิบสองตันนี่ขึ้นเกียร์สามได้สบายเลย
อืมนี่แค่รุ่นร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับมันมีสองร้อยสิบแรงม้าที่เป็นเฟืองทดรอบช้าตัวนั้นนี่ยิ่งโหดกว่านี้ครับ
อ๋อ
เออไอตัวนี้ร้อยเก้าสิบเนาะแรงแรงแรงครับ
เห็น เห็นเห็นเขาโฆษณาไอ้ตัวแม็กคอร์สของ
ครับ นี่แหละที่อ่านั่นแหละคือตัวนั้นแหละครับ
เอ อ
มันใช้เฟืองท้ายที่เป็นรอบช้าครับมันจะ
อ๋อ
แบบเอาไว้สำหรับพวกงานวิ่งดินต้องเข้าในบ่อดินเข้าในทางยากๆลำบากลำบากใช่ถ้าร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปอะครับอ่าในตัวเนี้ยเหมาะสุดละหนึ่งดีในเรื่องของความประหยัดน้ำมันสองก็อย่างที่พี่เขาเล่าให้ฟังก็คือว่าสามารถที่จะใช้งานได้คือไม่ว่าจะเพราะว่าแถบนี้มันก็จะมีขึ้นเขาปักไปวังน้ำเขียวไปเขาแผงม้าอะไรพี่เขาบอกว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
สำหรับ งานบ่อดินเนาะ อืม ผมว่าตัวนี้รุ่นนี้ประหยัดดีนะครับการบรรทุก
ครับ
คุ้มใช้แล้วคุ้มผมบอกได้เลยตัวนี้
อืม ครับ
ตามที่ผมขับประจำนะ ตั้งแต่ออกมา
อืมครับผม
คุ้มตัวนี้
แอร์อะไรก็เย็นนะฮะสบายเลยครับเส้นนี้เส้นนี้เข้าไปได้ถึงไหนเนี่ยพี่
ไปแล้ว อ๋อ อันนี้มันออกไปทางหนองเสือบองออกเสิงสางได้ครับ
อ๋อ
ลัดออกไปทางหนองเสือบองออกเส้นเสิงสางละหารทรายไปอย่างเงี้ยครับ
ถนนมันก็จะแบบเป็นอย่างนี้ไปตลอดใช่ไหมพี่
ครับผมลาดยางตลอดครับ
อ๋อ อันนี้เราจะกลับรถ
ครับผม
เออผมก็ไม่เคยเข้า
เอออีกอย่างหนึ่งผมลืมไปชอบตัวนี้องศามันเลี้ยวได้มาก
ครับ อ่า
องศามันสุดยอดเลย
นี่นี่นี่ถ่ายถนนเลยครับถนนอะไรอ่ะเขาเรียกสวนเลนเนาะ
ครับ
สองเลนนะไปเลนหนึ่งกลับเลนหนึ่ง
เลี้ยวทีเดียวได้เลย
อ่าวงเลี้ยวแคบครับเป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับรถใหญ่เนาะอ่าแสดงว่าเราสามารถคือพื้นที่จำกัดเราก็เลี้ยวได้อ่ะ
ครับ
เออ
องศาวงเลี้ยวได้มาก เลี้ยวได้มาก
ครับผม นะเราสัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริงเลยครับวันนี้
บอกได้เลยสุดยอดคุ้มครับรุ่นนี้
<laughs> ครับ ถ้ามีโอกาสแนะนำคนรู้จักก็จะแนะนำใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าครับ
ตัวนี้ใช้ดีครับคุ้มแรงดีกำลังดี
ครับ
กำลังไม่มีตก
อืม แล้วก็ตัวนี้นะครับเอ่อรถไม่ไม่ต้องถึงกับจอดสนิทก็สามารถเข้าเกียร์หนึ่งได้ครับ ถ้าเป็นสองร้อยสิบ
อืม
แรงม้า แนะนำว่าจะต้องจอดให้สนิทก่อนแล้วจะเข้าถึงจะเข้าเกียร์หนึ่งได้
ครับ
นะครับ ส่วนเกียร์ถอยนี่ก็ทุกรุ่นก็แนะนำว่าเราวิ่งมาข้างหน้าอยู่ดีๆนะอย่าเพิ่งไปลากแรกเป็นเกียร์เกียร์ถอย
ครับ
นะครับ เกียร์มันก็จะสึกนะฮะ
ครับผม
โอเค ขอบคุณพี่มากครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ใช่ครับ สี่เมตรสิบเนาะเรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรมาแล้ว
ตัวดำกับ
ใช่ครับอ่าเกียร์ว่างเนาะแล้วก็เหยียบเหยียบคลัตช์ให้ อ่าตัวนี้เป็น ยางแปดสองระบบเบรกก็เป็นเบรกทิฟฟี่นะครับ เป็นลมดันน้ำมันนะฮะอ่าใช้ปั๊มลมปั๊มเข้าถังเนาะการดูแลบำรุงรักษาก็อ่ามันจะมีห่วงดึงเพื่อปล่อยความชื้นปล่อยน้ำออกครับ ดึงเข้าหาตัวครับไม่ดึงออกมา
เล็กกว่านี้ ถ้าเล็กกว่านี้มันจะไปตกอีกเพราะว่า
ไม่คุ้มเนาะ
ใช่เพราะว่า
อ๋อ
เราไปทางไกลด้วยไงบางที
อ๋อ
โอเราไปขึ้นเขาไง
อ่าฮะ
ต้องใส่ไปเยอะแล้วก็ขึ้นเขา
อ๋อถ้างั้นตัวนี้เหมาะที่สุดแล้ว
อ๋อ
ครับ
งานเรียบๆก็ได้งานขึ้นเขาก็ได้ก็จบ
ครับ ครับ ครับคือยางมันใหญ่ถ้าตัวตัวตัวเล็กกว่านี้ยางมันก็ ไซส์เล็กกว่านี้การรับน้ำหนักก็ได้น้อยกว่านี้แล้วก็ระบบเบรกก็ด้อยกว่านี้ถ้าตัวนี้ก็คือมันจบทุกอย่างเพราะระบบเบรกอะไรก็เหมือนสิบล้อเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็กำลังเครื่องยนต์อะไรพวกเนี้ย การทดเฟืองท้องเฟืองท้ายอะไรก็เหมาะพอดี
ทนทานมันก็ไปได้ไกลกว่า
ครับ
คันเล็ก
ครับผม <laughs> ครับผม
ไม่แน่เดี๋ยวต่อไปอาจจะเป็นรถเคนก็ได้เห็นเอ็กโก้บนๆลองไปเชียร์ๆดู
อ๋อ <laughs> ครับครับครับงั้นขอบคุณมากๆครับคุณเก่งครับ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมอะไรผมชวนอีกนะไปเจอกันอีกนะ
ดีครับดี
ขอบคุณครับครับ